อันนี้คือ ส้มตำอ่าอะไรนะยอดมะระ
ทอด
หวานทอดกรอบ
ทอดกรอบ
นะ
เหมือนเขาเอาไปแบบว่า
ครัวเขาค้อ ตั้งอยู่บริเวณริมทางหลวงหมายเลข สิบสอง พิษณุโลก-หล่มสัก ใกล้ทางขึ้นพระธาตุผาซ่อนแก้ว ร้านอาหารบ้านๆ รสชาติดี คัดสรรวัตถุดิบได้ดี มีอาหารทั่วไป อาหารป่า หรืออาหารตามฤดูกาล ทีเด็ดคือส้มตำยอดมะระทอดกรอบ เมนูขึ้นชื่อของร้าน โดยการนำยอดมะระชุบแป้งทอด และนำมาราดน้ำส้มตำใส่เข้าไป แต่กลับเข้ากันอย่างเหลือเชื่อ ไม่ขม ไม่เลี่ยน และหวานอมเปรี้ยวกำลังดี เมนูส่วนใหญ่รสชาติโอเค คัดสรรวัตถุดิบมาเป็นอย่างดีทุกเมนู โดยเฉพาะอาหารพื้นบ้าน
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เอ่อ ครัวเขาค้อนะก็เดี๋ยวเราจะมาลองทานอาหารที่ร้านครัวเขาค้อเป็นร้านชื่อดังแถวแถวย่านเนี้ยนะ ย่านอ่าหล่มสักเนี่ยนะ ก็ถ้าใครแวะเวียนมาแถวนี้ก็ลองมาทานดูนะที่นี่ก็มีอาหารเมนูป่าเยอะ นะครับแล้วก็อาหารชื่อแปลกๆเยอะแล้วมาลองทานดูซึ่งเราสั่งไปสามอย่างมีอะไรบ้างนะ
ใช่ มี มา
ส้มตำ
มีมีส้มตำยอดมะระ
ยอด ยอดมะระ หวาน
หวานทอด
อ่า
แล้วก็มีต้มยำปลาคังหม้อไฟ
อ่าครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็น อย่างหนึ่งจะเป็นผัดผักพลึกหมูกรอบผักพลึกก็เป็นยังไงก็ไม่รู้
ครับ อันนี้คือผักพึกหมูกรอบ อ่านี่ผักพึกหมูกรอบ
อันนี้นะคะ เนี่ย
นี่
เป็นป้องป้องเล็กๆอะค่ะเนี่ยตรงเนี้ย
ใครไม่เคยเห็นนะเป็นนี้นะ
ใช่เดี๋ยวลองชิมดูว่าเป็นไงนะ
อ่าลองชิมดู เป็นไงบ้าง
มันมันเหมือนผัก
ถั่วลันเตา
มันเหมือน อืมแต่ว่ารสชาติมันมันไม่ได้หวานหวานนะคะ รสชาติมันมันมันอะ ก็ก็อร่อยแปลกๆดีนะ
เหรอ
บอกไม่ถูกอะมันเหมือนถั่วมันเหมือนถั่ว
อันนี้นี่นี่ อันนี้คืออะไรนะ
อันนี้คือส้มตำยอดมะระหวานทอดกรอบค่ะ
อ่าโอเคโอเคลองดูครับลองดู
อันนี้อันเนี้ยเขาเอายอดมะระหวานไปชุบแป้งทอดค่ะแล้วก็เอามาคลุกกับน้ำส้มตำเดี๋ยวลองชิมดู อือหือ
อืมอร่อยไหม เป็นไง
ก็อร่อยเหมือน เหมือนผักทอดอะค่ะแล้วก็เอามาคลุกกับน้ำส้มตำมันก็แปลกๆเดี๋ยวแต่ว่าเป็นน้ำเหมือนน้ำส้มตำไทยอะ อร่อยเลย
อ่ะ อันนี้ผู้เชี่ยวชาญนะด้านอาหาร กว่า หกสิบปีนะครับ จะมาทานอาหารป่าครับ
เซฟ นี่เดี๋ยวเขาเอาของแม่ให้
นี่ รสชาติเป็นไงบ้าง
ลองก่อนนะคะ
ลองก่อนอ่ะลองก่อน
เป็นของแปลกค่ะ
อ่ะ
กรอบมากเลยค่ะ ยังไม่ทันทานเลยกรอบมาก
รสชาติเป็นไง
ดูนะคะ อือหือ ได้ยินไหมคะ เสียงมันกรอบอะค่ะ
อร่อยไหม
ใช้ได้เลย
ได้เนาะ
อืม มันมาก
มันนี่หมายถึงมัน
อร่อยมากเลยค่ะ
โอเค
แนะนำนะคะ
ส้มตำอ่าอะไรนะยอดมะระ
ทอด
หวานทอดกรอบ
ทอดกรอบ
นะ
เหมือนเขาเอาไปแบบว่า
ลองดูนะมันก็คือเป็นส้มตำแล้วก็ไอ้เป็นไอ้ยอดมะระหวาน
เอาไปทำให้มันแบบว่า
เอาไปเอาไปทอดกรอบ
เอาไปชุบแป้งก่อนค่ะ
อ่าไปชุบแป้งทอดเหมือนกับไอ้ผักทอดอ่ะแล้วก็มายำเป็นส้มตำ
เหมือนเอาไป
เอามาคลุกน้ำส้มตำ
เอาไปปั่นหรือเอาไปอะไรทำให้มันแบบละเอียดอะค่ะ แล้วก็เอามาผสมแป้งแล้วก็ถึงจะมาทอด เพราะว่ามันละเอียด มันเหมือนมันเหมือนแผ่นไอ้เนี่ยเขาเก็บกุ้งอะไรอย่างนั้นนะคะ
อืมอันนี้อะไรคะ
อันนี้อ่าต้มยำปลาคัง
ว้าวร้อนๆเลยค่ะ
เรามาเขานะคะแต่เรากินปลาค่ะ
เนี่ยต้มยำปลาคัง
แนะนำเลยค่ะ เมนูนี้
เฮ้ยเอาได้เนี่ย
ใช้ได้เลยค่ะ
เอาได้เนี่ย
เมนูนี้ใช้ได้เลยค่ะ คำเดียวติดใจเลยค่ะ
อืม อันนี้คืออะไรนะ
ผักพลึกทอดหมูกรอบ
ผักพึก ทอดหมูกรอบเนี่ยไปลองกินผักพึกด้วยไม่เคยกินเหมือนกันผักพึกอันนี้ ผักพึกนะครับ ผักพึกผักพึก อืม มันขมมาก
มันมันเปื่อนๆใช่ไหมคะ
มันเป็นผักที่ขม
เขาบอกปีหนึ่งมีครั้งเดียว
อืม มันขมมันไม่เหมือนกับถั่วลันเตาอะ
เหรอ
ถั่วลันเตาอร่อยกว่า
เหมือนเหมือน รสชาติเหมือนถั่วนี่ไหมถั่วแขก
อ่า ตอนกัดลงไปอ่ะความกรอบอ่ามันจะเหมือนตัวแขกแต่ว่ารสชาติอ่ะ มันจะขมแล้วมันจะฝื่นเฟื่อนคอ
มันขมอ่ะแม่มันขมมากขมแบบขมมากเลย ขมเป็นมะระเลย อะไรนะ
ปลาคลัง
ปลาคังนะ
ต้มยำ
อ๋อมันจะมีรสขมรสขมลึก
ขมเหมือนมะระเลย นี่ปลาคังนะปลาคัง ต้มยำปลาคัง ลองทานต้มยำปลาคัง อืม อันนี้น้ำอร่อยมาก น้ำต้มยำอร่อยมาก ตัวปลาคังเป็นไง
เป็นผักประจำถิ่นแน่นอนเลยเนี่ย คิดว่าเป็นผักประจำถิ่น
อืม ตัวปลาคังก็อร่อย ไม่คาว
สรุปแล้วรวมๆเป็นไงบ้างคะที่นี่
โอเคอะ
โอเคนะคะ
โอเคโอเค
ใครแวะเวียนมาแถวนี้ไม่ควรพลาดกับครัวเขาค้อ
เรากินครัวเขาค้อมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา สรุปกันหน่อยว่าครัวเขาเป็นไงบ้างนะก็ เท่าที่ผมลองกินนะก็ เมนูสามอย่างนะก็คือ มะระ ส้มตำมะระ
ส้มตำเยอะ
ทอดกรอบ
อ่ามะระทอดกรอบ
อันนี้ผมบอกเลยว่า recommend เลยนะต้องมากินต้องมาเลยนะ นาวเลยนะผมบอกเลยผมมีโอกาสผมก็จะกลับมากินอีกเมนูนี้ อร่อยจริงนะอร่อยจริง แล้วก็ได้กินต้มยำปลาคังก็
เมนูที่สองเออ
ก็รสชาติดีครับอร่อยนะครับแล้วก็
ปลาสดมากขอบอก
อืม แล้วก็ปลาสด ก็เป็นต้มยำที่รสชาติโอเคแล้วก็ปลาสดดีนะแล้วก็เมนูที่สามก็คือไอ
ผัดผักพลึก
อ่า
ใส่หมูกรอบ
ครับอันเนี้ยผมบอกเลยว่าใครไม่เคยกินผักพลึกเนี่ย ก็
ให้มากินที่นี่
ก็ ลองมากินดูนะแต่ผมจะบอกมันเป็นผักที่
คิดว่าน่าจะเป็นผัก
ขม ผักที่ขมขมแบบเหมือนเหมือนมะระไอเหมือนคะน้าแก่
เออ อ่า
โคนมะคะโคนคะน้าแก่นั่นแหละ มันขมมากนะ อ่าแต่ว่ารูปร่างมันจะคล้ายๆกับไอเอ่อถั่วฝักอะไรนะฝักถั่วแขก
ตอนเออรูปร่างคล้ายๆถั่วแขกค่ะแต่ว่ารสชาติอะ
อ่า
คล้ายๆคะน้าแก่
อ่าครับ
<laughs> มันขม
โอเคอันนี้คือ ก็ผมแนะนำเลยนะให้ลองมากินไอ้ส้มตำ ยอดมะระอ่อนของเขานะอ่ายอดมะระทอดกรอบ
ๆมาทอดกรอบ ค่ะ
อร่อยมากนะผมบอกอยากบอกเลยว่ามันเป็นเมนูที่แปลกนะแต่พอกินไปแล้วมันไม่แปลกมันกลับอร่อยแบบเหลือเชื่อนะ
อือฮึ
ก็เดี๋ยว ก็ สนใจก็ลองมาทานดูนะครับที่นี่ครับครัวเขาค้อ
แซ่บมากเลยค่ะ <laughs> ถูกใจมากเลยนานๆมาเจอสักทีหนึ่งเอ่ออร่อยทุกเมนู รับรอง แซ่บ
นะ <laughs> อ่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ